เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
เฉียบเฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบ อี พี หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับผม เหตุการณ์มากมายเลยนะครับผมตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยติดตามข่าวสารกันอยู่รวมถึงตัวผมด้วยย้ำกันทุกครั้งนะครับผมเวลาเปิดคลิปวิดีโอก็อยากให้ท่านผู้ชมดูแลตัวเองดีๆคือผมเข้าใจแหละจะไม่ไปห้ามหรอกนะฮะเฮ้ยจะออกจากบ้านออกจากบ้านไม่ได้นะคือเข้าใจนะครับแต่ละคนก็มีวิถีชีวิตนะครับผมต้องออกไปทำงานถ้าไม่ออกไปทำงานจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวจะเอาเงินที่ไหนมาให้ลูกเนี่ยนะครับก็เข้าใจกันเอาเป็นว่าดูแลตัวเองดีๆละกันเป็นห่วงทุกท่านนะครับมา อี พี นี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วนะครับผมแก้เครียดกันมาดูรายการเฉียบเฉียบ part ที่แล้วให้ เอ็ม วี พี ผิดขอโทษครับ <laughs> แต่ผมชอบคลิปนั้นมากเลยก็เลยแบบอาจจะเผลอตัวเผลอใจ ขออนุญาตดูลิงก์นิดหนึ่งวันนี้มีไม่เยอะครับท่านผู้ชมเกือบเกือบสี่ร้อยลิงก์ฮะหยอกหยอก <laughs> เยอะไป ไปดูกันนะครับผมว่าวันนี้คลิปไหนจะได้ เอ็ม วี พี ชื่นชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามผลงานกันได้นะจ๊ะ
คนนี้ขอสองนะครับ
ฮะ
โอเคครับได้แล้วนะครับผมสอง คนนี้ขอสองนะครับ โอเคครับได้แล้วนะครับผมสอง
อะไรอ่ะ <laughs> มันคืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
นี่ครับคนนี้ขอเจ็ดสิบสองนะครับ เจ็ดสิบสองนะครับ
คืออะไรอ่ะผมผมผม
เจ็ดสิบสองนะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะนี่คืออะไร <laughs>
โอ้ลมแรงนะเนี่ย
คือ อ๋อน้องเขามีเครื่องนับ
เออทุกคนเนี่ยเห็นปะคอมเมนต์กันเยอะจริงๆเลยแต่ว่าได้ใจยังไม่เท่ากับคอมเมนต์เลยคิดดูเอานะครับ
เออ เออ โอ้ยไปเวน้อยใจแล้ว
นี่ครับคนนี้ขอ
เอาอะไรกูดูเนี่ย มีคนขอล้านหนึ่งไหมฮะมีไหมฮะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เจี๊ยบอะไรวะเนี่ยตลาดก็ปิดหวังจะฝากท้องกับรถพุ่มพวงก็โบกไม่เคยทัน
กับข้าวกับกับข้าว กับข้าวกับกับข้าว
เช็ดแค่
ไอ้เดิน กับข้าวกับกับข้าว กับข้าวกับกับข้าว
จะกินอะไรเย็นเนี้ย ใช่ โอ้โหไงโอ้โหดูจังหวะที่คอ ไอ้เหี้ยคลิปสองอย่างดีอ่ะ เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะถือว่าเปิดได้ดีนะเปิดได้ดีถ้าถ้าไม่นับไอ้คลิปนับอะไรก็ไม่ ดีนะดีดี กินข้าว ข้าวผัด อะไรอะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เหรอ อะไรอะ บ้าไปเลย เหี้ยเดี๋ยวไม่ต้องมีมีมแน่เลยปิมจะกินคุณ เฉียบ เฉียบอ่ะดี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 
อีจิ้งจอก
จิ้งจกเนรคุณ
ทำไมมึงทำอย่างเงี้ย
ไอโพกลัวจิ้งจก
มึงอาศัยบ้านกูอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
กินบนเรือน เสือขี้ เสือขี้รถบนห
เหี้ยอะไรเนี่ย
น้ากูอีกอีชิบหาย อีจิ้งจอก ทำไมมึงทำอย่างเงี้ย มึงอาศัยบ้านกูอยู่นะ
ทำไมอ่ะ มันขี้ใส่ตรงนี้เลยอ่ะคืออันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
กินบนเรือน เสือขี้ เสือขี้รถบนหน้ากูอีกอีชิบหาย
แม่นแม่นนะคุณจิ้งจก คลิปวิดีโอจากคุณอลิสลานะครับโอ้โหสวยด้วยนะ เฉียบ เฉียบอ่ะไอโพกูจิ้งจกเจอมันเอาไปแกล้งมันได้
พี่คุณอาคุณป้าคุณอาคุณอา
คลิปโชว์งูขายยาวในตำนาน
ผมเป็นตัวแทนมาจากจังหวัดยามาเป็นศรีประภา
เคยดูตามงานวัดไหม
ยาสามัญประจำบ้าน มีอย.รับรองนะครับ มียาสั่งแต่มาเป้าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเด็กกินแล้วเรียนดีเรียนฉลาด วันนี้ก่อนแจกยาก่อนขายยาพี่น้อง มาแล้วชงงูนี่เป็นหมองูติดตัวผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เคยดูว่าเคยดูว่าตามงานวัดนะ
ไปเจอกันอยู่ที่พม่า
แล้วตัวนี้เล่นอย่างเหมือนเลย
วันนั้นลุงคนนั้นโดนงูกัดเกือบตาย
ครับ
เปิดออกมางูรังแหไม่มีพิษ แล้วก็เลยซื้อต่อมาตัวละสองร้อยพี่น้องท่านใดนะครับมีงูแล้วนะซื้อตัวละสองร้อยบาท
เหมือนเหมือนเหมือน
อ่ะขอดนตรี
เอามีดนตรีด้วยเหรอ เอามีดนตรีด้วย
ต่อไปพี่น้อง จับตาดูกันให้ดีนะครับ
ครับเขาไม่งูเหรองูจริงเลยเหรอ
ถ้างูออกมาแล้วอย่าวิ่งหนี
โอ้โหมีขอพรกันด้วย เหลือเชื่อ แล้วมันอันตรายเปล่า โอ้โหเล่นเสมือน มีงูไหม
เป็นงูดังแห งูดังแหจากประเทศพม่าพี่น้อง โชว์มาแล้วสามปี
โอ้โห โอ้โหฉกเข้าตาเลย
เด็กและสตรีมีครรภ์ควรไปเกาข้างนอก
ฮะ ไปเกาไกลๆเลยใครที่มีคันนะ
ออกมาแล้วพี่น้อง
อะไรอ่ะ
จับตาดูพี่น้อง
มีงูจริงๆใช่ไหมเนี่ยหรือปั่นกูเนี่ย
กล้องไว้เป็นกล้องไว้เป็นกล้องไว้บอกละ ยาวประมาณสามเมตร
นั่นเชือกฮะ
ระวังบักลาบักลาระวังโอ้โหงูตัวนะ
น่าจะแก้เหงากันนะท่านผู้ชม คลิปวิดีโอจากคุณเจนพบเดชพละนะครับเฉียบ เฉียบฮะยังก่อนยังก่อน นั่นไง มาแล้ว โปงลางหลบไปอะนี่คืออะไรอะเอามีเต้นด้วยเหรอ
มันกระบดูไล่เสียตัวนี้ มันกระบดูไล่เสียตัวนี้ มันกระบดูไล่เสียตัวนี้
ไม่ใช่อะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชมคลิปเราจากคุณนิกสเลอปี้นะครับเฉียบ เฉียบฮะหนักๆมาหนักๆมา
ข่าวแล้วก็ตกใจ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกช่วยประยุทธ์กลับบ้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้ประยุทธ์จริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับ
กู้ภัย โอ้โฮ ช่วยประยุทธ์ลงมาจากต้นไม้
คืออะไรอ่ะ
มีคนไป เป็นไปดูก่อนดีกว่า
ค่ะ
ว่าช่วยกันยังไงนะฮะ
เออ เออคือ
เดี๋ยวมันวิ่งวันนี้ผมเตะ
คุณไปยึดนะ
โบ๊ะไปนั่นแล้วแข้งขวาก่อนนะ
อันนี้จริงไหมเนี่ย เรื่องจริงใช่ไหมคุณผู้ชม ว้าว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  ชูน่ากลัวว่ะท่านผู้ชมน่ากลัวนะ อืมอืมอืม ผมมีเหตุการณ์หนึ่งเล่าให้ฟังท่านผู้ชมผมเคยเจอตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮียเนี่ยนะครับผมใหญ่แบบกู้ภัยเขาบอกว่าน้ำหนักมันประมาณสี่สิบโลคุณผู้ชมคิดดูแม่งใหญ่แค่ไหนอะเหตุเกิดที่เพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่คือตัวเงินตัวทองอะมันเข้าไปหลบอยู่ในร้านขายของส่งแล้ววันนั้นอะผมไปซื้อน้ำปลาให้แม่ด้วยความสนิทผมก็เลยแบบเฮ้ยพี่เอาน้ำปลานะเฮ้ยปิมเดินหยิบเลยผมก็เดินไปหยิบจังหวะที่ผมหยิบอะเห็นหัวแม่งโผล่กระโดดโยงต้องเรียกกู้ภัยน้ำหนักสี่สิบโลท่านผู้ชมมันใหญ่มาก อืมว่าถือถือว่าตัวไม่ใหญ่มากนะครับอ๋อมันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองมันเป็นกิ้งก่าคุณผู้ชม
เห็นข่าวแล้วก็
เอ้าแล้วทำไมผมคิดว่าเป็นตัวเงินตัวทอง <laughs> ช่างมันนะคุณผู้ชมช่างมันถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้เล่านะครับอ๋ออันนี้ผมดูแล้ว ผิดนะ คือผมไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิดนะแต่เขาออกมาบอกว่าผิดแล้วไม่ให้ทำแบบนี้คือเป็นพระก็ต้องแบบเดินบิณฑบาตอะไรแบบนี้นะครับทำไมอ่ะผมว่าก็โอเคท่านไม่ต้องเหนื่อย แล้วกูเกลียดสาวเลย สมัยนี้แล้วบางวัดบ้านญาติโยมอยู่ไกลคนพื้นที่เข้าใจแต่คนส่วนใหญ่ดันหาว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์แต่ใจผมมาเอียงไปทางแบบนี่พูดตรงๆนะคือถ้ากรณีที่อยู่ไกลวัดมากๆเนี่ยนะครับก็ เห็นใจท่านนะโอ้โหเดินดูแม่เออเฉียบ เฉียบฮะ แม่งโคตรจี้เลยนี่คืออะไรโบลิ่ง ทำไมอ่ะ อ๋อดิโอ้โห โอ้ย เรียบร้อยอ่ะ คิดว่าเป็นบอลนะ มอง โคตรโคตรไม่โคตรชั่วอะไร ฮ่าเฉียบ เฉียบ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 อ่ะกูไม่เคยดูได้ไงวะ แป๊บนึงแป๊บนึงเหนื่อยแป๊บนึงเหนื่อย ตอนนี้ตอนนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งอยู่คลิปนี้ต่อ
เราเลิกกันเถอะทำไมอ่ะเราเบื่อ
ไม่กูขอเลิกกับแฟน
ก็หาอะไรทำดิ เราอยากอยู่คนเดียวอ่ะ ก็ไล่พ่อแม่ออกจากบ้านดิ เราไม่อยากอยู่กับแกแล้วอ่ะ เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันสักหน่อย กูไม่เลิกแล้วก็ได้ไอ้เหี้ย ตัวเองอ่ะน่ารักที่สุดเลย แม่ เราเลิกกันเถอะ ทำไมอ่ะ เราเบื่อ ก็หาอะไรทำดิ เราอยากอยู่คนเดียวอ่ะ ก็ไล่พ่อแม่ออกจากบ้านดิ เราไม่อยากอยู่กับแกแล้วอ่ะเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันสักหน่อย
จริงนะ น้องคนนี้แม่งเป็นคนที่แบบคลิปวิดีโอแนว เอ บี ถามตอบเนี่ยคือผมยกให้เป็นโนหนึ่งเลยคือกูส้นตีนมาก เฉียบเฉียบเฉียบอะตั้งแต่หนูอยากเป็นบะหมี่แล้ว ต่อ แมว งง เอ้า โอ้โห ไปขี้อ่ะ เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะโอ้ดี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  อะไรอ่ะ ไอ้สัตว์อ่าเฉียบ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 อ่ะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ใจจะขาด คุณคุณตอนนอฮะ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงท่านผู้ชมผมหายใจไม่ทัน โอเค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  ต่อครับ อะไรอะ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หา
พี่เอมนี่ เอ้า
เอ้าเอาใหม่เอาใหม่ งงเลยอะไรนะ
เน็ตหลุดอะหายเลยฮะ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หา
โอ้ยใจจะขาดแล้วโว้ย เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะคลิปวิดีโอจากช่องคุณเอมนะครับผมพี่เอมเนี่ยเขาไปทำ YouTube นะครับชื่อช่องคุณเอมนะใครสนใจก็ไปตาม follow ได้นะครับโอ้ใจจะขาดเอาท่านผู้ชมเอ้ย
กาสมาเช็คชื่อก่อนกาสมามาไหมครับ
อะไรอ่ะ ห้องน้ำเหรอ
ไออาบนั่งขี้อยู่อะ
เปิดไมค์เดี๋ยวนี้นับหนึ่งนับสองสอบตก
นั่งขี้เหรอ
ครับผมมาแล้วครับ
กาสมาเธอทำอะไรอยู่
ดีครับ
ได้เวลาไหม
ที่ไปเรียนมาดีครับ
ดีไม่ทิ้งหน้าที่
กาสมาเช็คชื่อก่อนกาสมามาไหมครับ
ไออาบนั่งขี้อยู่อะ
เปิดไมค์เดี๋ยวนี้ นับหนึ่งนับสองสอบตก
แม่งเอ้ยปวดขี้ก็ปวดนะยังมากดดันอีก โถ่อามเอ้ยอาม เฉียบเฉียบเฉียบอะคลิปวิดีโอจากคุณธานวีนะครับผมน่าจะเป็นคุณครูป่ะเฮ้ยแต่หน้ายังเด็กอยู่เลยไม่รู้เป็นคุณครูเปล่า เดี๋ยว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 โอ้โหแม่งรวมไทม์ไลน์ให้กูด้วย สองพันสิบเจ็ด นะครับสองพันสิบแปดนะฮะ สองพันสิบเก้าครับ สองพันยี่สิบครับผม และ นั่นไงกูว่าแล้ว คือพวกมึงอะตอนเนี้ยไม่ได้รักกูหรอกเอาจริงนะรู้สึกอย่างนั้นเลยนะมึงแค่แบบอยากจะฆ่ากูให้ตายอะ เฉียบ เฉียบเอ้ยไม่ไม่ให้สักเฉียบไม่ให้แม่งหลวมตัว
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร
นั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
ไปถึงขั้นนั้นได้ไงวะเนี่ย
ทำอุปกรณ์ไม่ได้
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร
เลิกทำอุปกรณ์แล้วตอนเนี้ย ก็รับงานวงการบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบแล้วคุณผู้ชม เฉียบ เฉียบอะดีดีฮะดีอันนี้ดี
นักเรียนจะต้องแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองนะครับ
ครับ
เช่นไปเจอเรื่องยาเสพติด ไฟไหม้น้ำท่วมอุทกภัยต่างๆนะครับ รวมไปถึงการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ล่วงละเมิดทางเพศอะถูกแล้วอะ
นักเรียนจะต้องแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองนะครับ เช่นไปเจอเรื่องยาเสพติด ไฟไหม้น้ำท่วมอุทกภัยต่างๆนะครับ รวมไปถึงการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เหลือจะเชื่อฮะคุณครูเหลือจะเชื่อฮะ เฉียบเฉียบเฉียบอ่ะโอ้โหดีจัด คลิปวิดีโอจากคุณเบียร์ดรัมบาร์เบอร์โอ้ยเขาเปิดร้านตัดผมคุณผู้ชมไปอุดหนุนกันได้
สวัสดีค่ะคุณประยุทธ์รับอะไรดีคะ ค่ะภาษีประชาชนหนึ่งนะคะเสรีภาพของประชาชนอ่าถ้าเพิ่มอีกสิบบาทนะคะยอดผู้ติดเชื้อจะพุ่งสูงกว่านี้ค่ะรับไหมคะได้ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เอ่อประเทศไทยชิบหายค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอใบเสร็จสักครู่นะคะ นี่ค่ะเชิญลาออกทางด้านขวามือได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
จริงฮะ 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 เฉียบ ไม่มีแรงทำต่อเลย โอ้ย โอ้ยมันเล่นแรงไปปะเนี่ย หลุยตองเลยนะ
Non, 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 non. Non, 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 c'est pas possible, non.
No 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 no
Non, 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 non. Non, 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 c'est pas possible, non.
No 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 ก็ผมตามเนี้ย เฉียบวะเฮ้ย
In my rose tinted dreams, wrinkled silk on my sheets.
อะไรอ่ะ
I
เออ เออ จริงฮะ ก็สรรหาทำกันนะ เฉียบเฉียบเฉียบอะเดเด อะไรอะปืนเหรอ อ๋อปืนหนังยาง อุ้ย อุ้ย เอ้า ยิงทำไมอะ ยิงนอกบ้านเลย กินไปคอดีเลย นี่เหรอติดเล่นนักเหรอ สมหน้า เมียโง่โดนขังไว้ในบ้าน เฉียบเฉียบเฉียบอะและแน่นอนครับ โอ้ยมีสองคลิปอะแป๊บนึงท่านผู้ชม เอ็ม วี พี part นี้ได้แก่ ผมแพ้มากแนวล้อเลียน คุณโตโน่นะครับผมที่ชอบมา follow ได้ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับผม เจอกัน part หน้าฮะ